สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาแม่กลับบ้านนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะไปลงที่อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์โดยรถทัวร์นครชัยแอร์นะครับ แต่ว่าก็จะจองตั๋วผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ คือเราไปจองเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าเช็ค รอบรถแล้วก็จะมีออก 8:45 นะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนประมาณ 2 ทุ่มกว่า แต่เราเลือกที่จะไปเดินทางตอนเช้ามากกว่า อยากชมวิวสองข้างทางนะครับ ก็เลยเลือก 8:45 นะครับ สวรักษ์หลานสาวนะครับ เป็นคนไปจองให้พร้อมกับจ่ายเงินนะครับ ค่าตั๋วคนละ 481 บาทนะครับ แต่ว่าการจอง 1 ครั้งก็คือจะได้บิล 1 ใบนะครับ เขาคิดค่าบริการต่อบิลนี่คือ 20 บาทนะครับ 2 คนก็ 1 บิลนะครับ ก็จ่ายค่าบริการ 20 บาทนะครับ ส่วนแท็กซี่นี่คุณสมัครเรียกให้นะครับ เพราะว่าตอนแรกเราตั้ง GPS ณ ตอนนั้นนะครับ คือเดินทาง 1 ชั่วโมง ก็เลยตอนแรกว่าจะออกสักตี 5คุณสมัครบอกว่า 6 โมงก็พอแล้ว ก็เหลือเฟือนะครับ ก็คือเรา คุณสมัครเรียกแท็กซี่ให้เรานะครับ มารับตอน 6 โมงตรงพอดีเลย เราขึ้นแท็กซี่จากสมุทรสาครนั้น 6 โมงนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพการจราจรในกรุงเทพนะครับ รถเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆในบางช่วงนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะหยุดนิ่งซะมากกว่านะครับ ก็เลย เราทำให้เรามาถึง สถานีขนส่งไม่ใช่สิครับ สถานีนครชัยแอร์นะครับ 8 โมงตรงพอดีนะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะครับ มาถึงที่นี่ แต่ว่าก็ยังมีเวลาเหลือเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถออกจากที่นี่ 8:45 ครับ พอมาถึงที่สถานีนครชัยแอร์นะครับ เราก็เข้าไปรอในห้องรับรองผู้โดยสารได้เลยนะครับ เราซื้อเป็น Gold Class นะครับ ถ้า First Class ก็จะไปอีกห้องหนึ่งก็จะรู้กว่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้าก็จะมี 7-Eleven ด้วย ตรงนี้เราก็ไปรอที่ห้อง Gold Class ได้เลยนะครับ คือไม่ต้องไปเปลี่ยนตั๋วแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ เย็นมากๆนะครับ ข้างในก็จะมีร้านกาแฟอเมซอนอยู่ข้างในด้วยนะครับ แม่เขามารอก่อนแล้วนะครับ นี่มารออยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับผู้โดยสารก็จะมีที่ให้นั่งรอ แล้วก็จะมีประตูทางออก 1 2 3 4 5 นะครับ แต่เราก็จะได้ประตูทางออกที่ 2 นะครับ ที่จะเดินทางไปลงสนมนะครับ เราเลื่อนมานั่งตรง ชานชาลาที่ 2 เลยนะครับ ประตูทางออกที่ 2 นะครับ เที่ยว 8:25 เนี่ยเป็นของที่จะไปลงสุรินทร์นะครับ ส่วนเราไปลงสนมก็รอเที่ยว 8:45 ครับ
8:45 นาทีขอเรียนเชิญท่านขึ้นรถได้ที่ชานชาลาหมายเลข 2
เราก็จะใช้ตั๋วที่ได้มาจากเซเว่นนะครับมาสแกนเข้าตรงนี้นะครับก็จะมีพนักงานอยู่ที่นี่เพื่อรับสแกนผมก็ให้แม่ถือตั๋วไปนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่สแกนส่วนผมก็จะหิ้วกระเป๋า2ใบของแม่ก็มาวางที่ข้างๆของที่เขาสแกนนะครับแต่ว่าเขาก็จะมี ตั๋วรับกระเป๋าให้นะครับแล้วเขาก็จะแม็ก เลขที่กระเป๋านะครับ ตัวเลขติดไว้ที่กระเป๋าเพื่อที่จะให้ตัวเลขตรงกันตอนที่เราลงจากรถเราก็มารับกระเป๋าที่ใต้ท้องรถได้เลยนะครับส่วนเราก็เอาแค่สัมภาระเล็กน้อยขึ้นไปบนรถเหมือนขึ้นเครื่องบินนะครับ แต่แม่นี่ก็หอบผ้านวมมาด้วยนะครับผ้าห่มมาด้วยกลัวหนาวนะครับเราก็ขึ้นมาเป็นคนแรกเลยนะครับ นี่เลยเราขึ้นมาเป็นคนแรกเลยยังไม่มีใครขึ้นมานะครับที่เบาะที่เขามีที่ครอบเหมือนแคปซูลนะครับที่เบาะ ปรับลงไปยังไงก็จะไม่ชนด้านหลังไม่ชนคนอื่นแน่นอนเพราะว่าเขาจะมีตัวกั้นไว้อยู่แล้วนะครับแม่บอกให้ผมนั่งข้างในตอนแรกผมจะให้แม่นั่งข้างในแม่บอกว่าแม่นั่ง ข้างนอกดีกว่าเพราะว่าแม่จะเข้าห้องน้ำบ่อยที่ปรับเบาะก็จะมีปรับเอนปรับตัวเบาะให้ยกสูงขึ้นแล้วก็ มีปรับตรงวาง ตรงขาด้วยนะครับให้ยื่นออกมาแล้วก็วางขาได้อย่างสบายนะครับก็จะทำให้สบายขึ้นนะตรงนี้ก็กว้างเหมือนกันนะครับตรงที่ยืดออกมาที่วางขานะครับ แล้วเราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยนะครับ ปรับเบาะเพื่อให้พอดีกับตัวนะครับ แล้วก็เหมือนมันเป็นแคปซูลนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะที่ข้างหลังนะครับคือเราปรับยังไงก็จะไม่ไปชนคนด้านหลังแน่นอนเพราะว่าเขาจะกั้นไว้นะครับมีพนักกั้นไว้นะครับซึ่งจะแยกกันชัดเจนเป็นห้องใครห้องมันนะครับ คือเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะปรับเบาะแล้วไปโดนคนข้างหลังนั่นเองนะครับคือไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยตัดไปได้เลยครับ เนี่ยครับถ้าใครสัมภาระชิ้นไม่ใหญ่ก็ใส่ช่องตรงนี้ได้เลยนะครับเหมือนเครื่องบินเลย ส่วนชิ้นใหญ่นู่นครับอยู่ตรงนู้นนะครับข้างล่างนู่นเดี๋ยวเขาก็จะมาใส่ตรงใต้ท้องรถทัวร์ให้เรานะครับนี่คือตัวที่ใช้สำหรับไว้ไปรับของตอนลงจากรถนะครับก็จะมีกระเป๋า2ใบบนรถแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเขาเปิดอยู่ที่ 21 องศาแล้วก็มีเพลงแอร์ นครชัยแอร์ให้ฟังด้วย นี่ครับปุ่มปรับเบาะนะครับก็จะอยู่ตรงที่เรา วางแขนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงหัวนี้ก็จะมีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ด้วย รถออกแล้วนะครับ 8:45 นะครับ เราออกจาก สถานีนครชัยแอร์ เพื่อไปที่สถานีหมอชิด เพราะว่าเขาต้องไปถึงสถานีหมอชิด 9 โมงนะครับ เพื่อไปรับผู้โดยสารที่นั่นด้วยนะครับ สำหรับผู้โดยสารที่ไม่ได้มาขึ้นที่ต้นทางก็จะไปรับที่หมอชิด ที่บนหัวก็จะมีที่ปรับทิศทางลมแอร์นะครับ แล้วก็ที่มีที่เปิดไฟด้วย
ถังดับเพลิงมี2ถังอยู่ด้านหน้าและด้านข้างทางออกฉุกเฉิน กระจกนิรภัยมี2บานสังเกตจากสติกเกอร์ที่ติดด้านข้างกระจก ค้อนสำหรับทุบกระจกนิรภัยติดอยู่ที่เสาด้านข้างผนังครับ กฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ และทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง ผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทครับ กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์ของท่านเพื่อไม่เป็นการ
พนักงานบนรถแจ้งว่าเราจะเดินทางใช้เวลาทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะครับ เราออกจาก สถานีหมอชิด 9 โมง แล้วเราก็จะไปถึงอำเภอสนมในเวลา 17:30 น.นะครับ ในราวนั้น หลังจากที่รถเคลื่อนออกแล้วนะครับ ก็มีแจกขนม แจกน้ำดื่ม แล้วก็น้ำผลไม้ด้วยนะครับ แม่บอกว่าดีจังเลย แม่หลับสบายเลยนะครับ เขาเปิดแอร์อยู่ที่ 21 องศาอย่างสม่ำเสมอนะครับ แอร์เย็นตลอดเส้นทางเลยนะครับ เนี่ยผมต้องใส่เสื้อแขนยาวเพื่อสร้างความอบอุ่นนะครับ แม่ต้องพกผ้าห่มมาด้วยนะครับ ถ้าไม่เอาผ้าห่มขึ้นรถมาด้วยเนี่ย ถือว่าหนาวนะครับ เพราะว่ากลางวันเขาไม่ได้แจกผ้าห่ม ถึงเวลาเที่ยงนะครับ เที่ยงนิดๆเขาก็มาแจกข้าวแล้ว แม่บอกว่าตื่นขึ้นมาก็กินข้าวพอดีเลย ผมกินข้าวเสร็จก็หลับไปตื่นขึ้นมาอีกที รถจอดอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ เห็นแต่ ไร่อ้อยสีเขียวเนี่ยครับ เนี่ย แล้วผมก็ แบตผมหมดพอดีนะครับ ก็ชาร์จแบตเสียบแบตตรงนี้เลยนะครับ ตรงข้างๆ ตรงไอ้ที่วางแขนนะครับ ตรงไฟสีเขียวนี่คือสัญลักษณ์ของห้องน้ำนะครับ ถ้าห้องน้ำว่างเนี่ยไฟจะสีเขียว แต่ถ้าห้องน้ำไม่ว่างเนี่ยก็จะเป็นไฟสีแดงซึ่งอยู่ทางด้านหน้ารถนะครับ แต่ว่าห้องน้ำนี่จะอยู่ท้ายรถตัวนี้ก็จะเหมือนเครื่องบินเลยนะครับ วันนี้ผู้โดยสารเต็มคันรถนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาขึ้นมาตอนไหนนะ เพราะว่าผมเผลอหลับไป แต่ว่าที่หมอชิดยังไม่เต็มนะครับ ที่ขึ้นมาจากหมอชิดยังไม่เต็ม อาจจะมาขึ้นที่แถวรังสิตหรือสระบุรีก็ได้นะครับ เนี่ยตรงห้องน้ำจะดูหลังสุดก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ คือห้องน้ำว่างนะครับ แบบนี้ที่เข้าได้ ก็เข้ามา พอเข้ามาในห้องน้ำผมก็จะ บิดลูกบิดบิดไอ้ตัวที่บิดเนี่ยครับไปด้านขวานะครับพอด้านขวานี่มันจะล็อกไฟข้างนอกก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วไฟในห้องน้ำนี่ก็จะสว่างขึ้นแล้วพัดลมดูดอากาศตัวนี้ก็จะทำงานด้วยนะครับแล้วไฟก็จะสว่างขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเราบิดไปทางขวา แต่ถ้าเราเข้ามาโดยไม่บิดลูกบิดไปทางขวานะครับไฟข้างนอกก็จะเป็นสีเขียวประตูก็จะไม่เปิดเองนะครับแต่ว่าคนข้างนอกสามารถเปิดเข้ามาได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราบิดไปทางขวาคนข้างนอกก็จะเปิดเข้ามาไม่ได้แล้วก็เขาก็จะเห็นไฟสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าห้องน้ำไม่ว่างนั่นเองนะครับ ถามแม่ว่านั่งสบายไหมแม่บอกว่าสบายนะครับ แม่ว่าสบาย เราได้ห่มผ้าห่มแบบนี้นะครับก็สบายวันนี้อากาศดีนะครับเนี่ยได้ชมวิวด้วย <laughs> แล้วแม่ก็ได้เข้าห้องน้ำหลายครั้งนะครับน่าจะประมาณ5ครั้งได้นะครับ ตอนนี้เราเลยศีขรภูมิมาแล้วนะครับก็ใกล้จะถึง สี่แยกสนมแล้วนะครับนัดครูนงหลานสาวให้มารอรับที่นั่นนะครับ พนักงานบนรถเขาจะถามเรานะครับว่าไปลงที่ไหนเขาก็จะมีสมุดจดไว้นะครับ ว่าเราจะลงที่ไหน พอใกล้ถึงอีกทีเขาก็จะมาถามอีกครั้งหนึ่งว่าลงที่สี่แยกสนมใช่ไหม เราก็ตอบว่าใช่ครับ ก่อนจะลงผมก็มองไปที่เก็บสัมภาระอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้มันดูเหมือนเครื่องบินเลย พอรถจอดก็เลยชวนแม่เดินมาที่นั่งที่เบาะหน้านะครับเบาะหน้าสุดเพื่อที่จะลงได้ง่ายนั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาส่งผู้โดยสารลงไปแล้วตรงแยกบ้านหัวงัวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่จะเดินทางโดยนครชัยแอร์นะครับที่เป็นสายเดียวกับเรานะครับเรามาลงจากสถานีนครชัยแอร์มาลงที่แยกสนมนะครับคือปลายทางก็คือสถานีอำเภอสนมนะครับแต่ว่าเราลงก่อนที่จะถึงสถานีปลายทาง ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ